แล้วทีนี้กูจะแจ้งความไปที่กระทรวงเทคโนโลยีสารสนเทศ เอาสายตอนนี้กูโทรคุยกับภรรเมียกูออกมา อยู่ที่บ้านกอย ร้านเกมของนาย อุเทนพรมยาลี นางสาวนกอำนวยนินมาลา ที่โทรมาหาภรรยากูอยู่ที่สกลนคร แล้วคุยกันว่ากำลังทำอะไรคนหนึ่งเต้นอาราบิกแดนซ์ หรือเต้นออกกำลังกายอยู่ที่สวนสาธารณะของสกลนคร ภรรยากูถามว่าทำอะไร ตอนนั้นน่ะ แล้วทีนี้กูบอกว่ากำลังเล่นเกมอยู่ แล้วได้ตังค์ไหมกูบอกว่าได้ตังค์อยู่ จ้างขับแล้วก็มีการเล่นกันเดิมพันเงินเดิมพัน ก็คือเกมขับรถทุกวันนี้ ต่อไปนี้ฟังดีๆสสโคตรเง่าทวีวัฒน์ฤทธิ์ลือชัยไม่มีส่วนเกี่ยวข้องและก็บริหารในการ ที่กูได้มาอะไรทุกสิ่งทุกอย่างตั้งแต่เกมขับรถเป็นต้นไปตั้งแต่บัดนี้เวลานี้ นามสกุลฤทธิ์ลือชัย แล้วก็คนที่แยกออกไปไม่มีสิทธิ์ไม่มีเสียงที่จะบริหารเงินตัวนี้ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป แล้วทีนี้กูจะแจ้งความไปที่กระทรวงเทคโนโลยีสารสนเทศ เอาสายตอนนี้กูโทรคุยกับภรรเมียกูออกมา อยู่ที่บ้านกอย ร้านเกมของนาย อุเทนพรมยาลี นางสาวนกอำนวยนินมาลา ที่โทรมาหาภรรยากูอยู่ที่สกลนคร แล้วคุยกันว่ากำลังทำอะไรคนหนึ่งเต้นอาราบิกแดนซ์ หรือเต้นออกกำลังกายอยู่ที่สวนสาธารณะของสกลนคร ภรรยากูถามว่าทำอะไร ตอนนั้นน่ะ แล้วทีนี้กูบอกว่ากำลังเล่นเกมอยู่ แล้วได้ตังค์ไหมกูบอกว่าได้ตังค์อยู่ จ้างขับแล้วก็มีการเล่นกันเดิมพันเงินเดิมพัน ก็คือเกมขับรถทุกวันนี้ ต่อไปนี้ฟังดีๆสสโคตรเง่าทวีวัฒน์ฤทธิ์ลือชัยไม่มีส่วนเกี่ยวข้องและก็บริหารในการ ที่กูได้มาอะไรทุกสิ่งทุกอย่างตั้งแต่เกมขับรถเป็นต้นไปตั้งแต่บัดนี้เวลานี้ นามสกุลฤทธิ์ลือชัย แล้วก็คนที่แยกออกไปไม่มีสิทธิ์ไม่มีเสียงที่จะบริหารเงินตัวนี้ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป แล้วฟังดีๆนะครับเวลาลง นี่คือการเป็นการสั่งแบบเทเล็ก อย่าลืมนะครับ มันเอาเงินกูไป หรือว่าธนบัตรที่กูเล่นได้มา เล่นแบบไหนก็ช่างโคตรเง่าทวีวัฒน์ฤทธิ์ลือชัยไม่มีสิทธิ์ไม่มีเสียงที่จะบริหาร จำไว้ใครจะเปลี่ยนนามสกุลก็ช่างแม่มันไอ้เย็ดแม่งไอ้ควายต่อไปนี้ มึงไม่มีสิทธิ์ไม่มีเสียง มึงจำไว้
แล้วฟังดีๆนะครับเวลาลง นี่คือการเป็นการสั่งแบบเทเล็ก อย่าลืมนะครับ มันเอาเงินกูไป หรือว่าธนบัตรที่กูเล่นได้มา เล่นแบบไหนก็ช่างโคตรเง่าทวีวัฒน์ฤทธิ์ลือชัยไม่มีสิทธิ์ไม่มีเสียงที่จะบริหาร จำไว้ใครจะเปลี่ยนนามสกุลก็ช่างแม่มันไอ้เย็ดแม่งไอ้ควายต่อไปนี้มึงไม่มีสิทธิ์ไม่มีเสียง จำไว้
After before แล้วส่งเอกสาร ไปให้มันด่วนเข้าใจหรือเปล่า การเป็นหนี้ยืมสิน รวมแม้กระทั่งโคตรเง่ามันเข้าใจหรือเปล่าออกเอกสารด่วนมา เป็นแบบไหนก็ได้เมื่อตกถึงมือญาติมัน จำไว้ แค่ละมึง